เรื่องราวของสาวผู้รักการเรียนชะตาพลิกผันกลายเป็นคนไร้อนาคตไม่ได้เรียนต่อผ่านไป สิบหก ปีเพิ่งรู้ความจริง ถูกคนขโมยข้อมูลเลขบัตรประจำตัวไปสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัย จนเรียนจบมีอาชีพการงานที่ดี เฉินซุนเฉียว ปัจจุบันอายุ สามสิบหก ปี ย้อนกลับไปเมื่อ สิบหก ปีก่อน เธอลงทะเบียนสอบเข้าระดับมหาวิทยาลัยประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แต่ไม่มีมหาวิทยาลัยใดตอบรับ แม้ว่าคะแนนของเธอจะสูงกว่าเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ในขณะนั้น เฉินเข้าใจว่าเธอสอบไม่ติดมหาวิทยาลัย จึงไม่ได้เรียนต่อ เธอออกเดินทางไปหลายๆเมืองเพื่อทำงานหารายได้ เธอสู้ทุกงาน แม้กระทั่งเป็นเด็กเสิร์ฟ เธอทำงานหนักใช้แรงงานแลกเงิน เพราะระดับการศึกษาไม่สูง เธอจึงทนรับชะตากรรมใช้ชีวิตเช่นนี้เรื่อยมา เวลาผ่านไปนานกว่า สิบหก ปี เฉินยังไม่เคยละทิ้งความฝันเรื่องการเรียน จนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา เฉินตัดสินใจลงทะเบียนการศึกษาผู้ใหญ่ในระดับอุดมศึกษาของเว็บไซต์รัฐบาลกระทั่งพบความจริง เธอพบว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเธอถูกลงทะเบียนสมัครเรียนคณะเศรษฐศาสตร์และการค้าระหว่างประเทศที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีชานตง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เฉินรู้สึกช็อกเป็นอย่างมาก เพราะคณะนั้นก็เป็นคณะที่เธอสมัครเรียนเมื่อ สิบหก ปีก่อนเช่นกัน แต่คนที่เข้าเรียนกลับเป็นผู้หญิงอีกคน เธอคนนั้นใช้ชื่อและบัตรประจำตัวประชาชนเดียวกับเธอทุกอย่าง ต่างกันแค่รูปประจำตัวและเรียนจบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เฉินรีบติดต่อไปหาทางวิทยาลัย เพื่อให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจสอบจนทราบตัวผู้หญิงคนดังกล่าว ซึ่งปัจจุบันยังใช้ชื่อเฉินเหมือนกันกับเธอ เธอคนนั้นยอมรับว่าใช้ข้อมูลปลอมเพื่อสมัครเรียน โดยป้าของเธอเป็นคนจ่ายเงิน สองพัน หยวน ติดต่อนายหน้าหาข้อมูลจำเป็นมาสมัครเรียนให้ ทางมหาวิทยาลัยตัดสินใจลบข้อมูลประวัติการเรียนของเฉินตัวปลอม ออกจากฐานระบบทั้งหมด พร้อมชี้แจงว่าอาจารย์หนึ่งคนจะมีหน้าที่รับผิดชอบตรวจสอบข้อมูลของนักศึกษาหลายร้อยคน ทำให้เกิดความผิดพลาดขึ้นมาได้ หลังจากนี้จะปรับปรุงขั้นตอนการตรวจสอบข้อมูลเพื่อไม่ให้เกิดกรณีเช่นนี้อีก หลังจากเจ้าหน้าที่ดำเนินการสอบสวนกรณีที่เกิดขึ้นของเฉินตัวปลอม ซึ่งทำงานมีตำแหน่งหน้าที่ในสำนักงานชุมชนของเมืองหนึ่งของมณฑลเสฉวนก็ได้รับคำสั่งให้พักงานโดยไม่มีกำหนด ด้านเฉินรู้สึกคับแค้นใจเป็นอย่างมาก ชีวิตของเธอต้องมาพัง กลายเป็นคนไม่มีอนาคต เพราะความเห็นแก่ตัวของผู้หญิงหลอกลวงรายนี้ และเฉินก็เตรียมเดินหน้าฟ้องร้องอย่างเต็มที่ ฉันจะใช้กฎหมายปกป้องสิทธิและผลประโยชน์ตามที่ควรจะเป็นของฉัน